ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงทุกท่านนะคะท่านใดที่อยากจะร่วมถวายตัวเป็นลูกหลานพระยาชัยสุนทรนะคะท่านสามารถ
ค่ะ
ร่วมบูชาการทำได้นะคะ
ก้อยค่ะ มอเตอร์ไซค์สองคันนั้นยังนิ่งอยู่โอ้ของเจ้าหน้าที่เราแป๊บหนึ่งค่ะรอเวลาแป๊บหนึ่งผอ.
ค่ะท่านที่
เดชค่ะ ขอรอยยิ้มจากผอ.เดชหน่อยยังไม่ยิ้มเลยวันนี้
ขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะแม่ค่ะในส่วนของใครที่อยากจะร่วมถวายตัวเป็นลูกหลานพระยาชัยสุนทรนะคะซึ่งเรามีการน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะมี
สาธุค่ะ คือถ้า ถ้าลงทะเบียนไม่ทันเราก็สามารถที่มาหน้างานได้
สามารถมาลงทะเบียนที่นี่ได้นะคะแล้วก็สามารถมาบูชาการน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะที่บริเวณด้านข้างตรงที่มี
ค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ไปทางนี้จ้า พร้อมหรือยัง หน้าโรงพยาบาลพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้ว
ค่ะคุณแม่คะขออนุญาตจัดระเบียบแถวฝั่งนี้นิดนึงนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะแถวไม่ตรงพอคนได้เลยนะคะกลางแสงออกนะคะเวลาเราเราจะได้
สวัสดีค่ะ เดินหาเพื่อน
ไม่ไม่ชนกันนะคะ
ค่อย สวัสดีค่ะ เดินหา
อยู่ดีได้ไหนมาเนี่ยคนนั้น โอ้ยเนาะ
แม่บ่มีแต่นางรำนายรำก็มี
โอ้ไล่ล่ำกับนี่
ครับ
กับนี่ได้ เห็นปรากฏอยู่ผูกทุกข้าวทุกเช้าค่ำทั่วทุกทิศได้มาเห็นเป็นประจำเหนือถ้อยคำพันนาเกินเกินรอ
จึงขอฝากของ
จึงของฝากของ
สำริดศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งนาง
และถวายวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการประกอบพิธี ต่างๆครับ
อยากเชิญท่านผู้ว่าเดินมาดู กรรมการชุมชนลำค่ะ
ภาพนี้จะเป็นภาพจำที่งดงาม ที่พวกเราทุกท่านจะจดจำได้ วันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ค่ะขออนุญาตนางรำทุกท่านพนมมือนะคะเพื่อที่จะน้อมจิตน้อมใจของเราทุกคนนะคะ สักการะอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรค่ะ
ก็ถ่ายแล้วไง
นี่นี่ต้องบอกทางนี้บอกผู้ว่าเนี่ยตอนนี้โดนสั่ง เขาสั่งให้ไปไหนยังไงก็เดินตามเขาว่าหมดเลย ถ้าคนนี้บอกให้มานี่ก็มานี่
ปักงาม
อีกคนนี้ก็นี่สั่งหนักกว่าเดิมครับ คือผู้ว่าเนี่ยไม่ได้ว่าสั่งใครหรอกคนอื่นแต่สั่งผู้ว่าอีกที สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยสวย
สุดยอดสุดยอดเป็นคนสวยๆ
นะคะกับงานมหกรรมกีฬาแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ของการสถาปนานะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ
ครับต้องบอกว่าภาพหนึ่งเดียวกันของท่านพ่อเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นก็คือท่าน